แจ้งพอดี
บรรยากาศนั่นเนี่ยมันเป็นป่าภูเขา
อันนี้หนองหยังก็พ่อ
นี่มันเป็นหนองห้วยกกม่วง ชลประทานบ้าน
ครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่หนอง ห้วยกกม่วงครับชลประทาน ชลประทานบ้านใดก็พ่อ โคก โคกม่วง โคกโคก อ๋อชลประทานกกม่วง ปีนี้น้ำน้อยว่าซั่นเพราะว่า อาจสิเกิดจากที่จริงฝนตกต่อเนื่องอยู่เดะครับ แต่ว่าอาจสิเป็นป่ามันเหลือน้อยลง ป่าน้อยลงก็เลยเฮ็ดให้ น้ำเหลือ ไอ้น้ำบ่ขังครับ น้ำไหลเข้ามาน้อย บ่ค่อยขังปานใด นี่พอมาใส่เบ็ดไว้ประมาณ ห้าสิบหลัง ครับเช้านี้มามาเบิ่งกันว่า เป็นจั่งใดครับ เหยื่อหยังพอเหยื่อปูเนาะ
เงียบปู คือเป็นเงียบๆเนาะบัดนี้
เงียบแรงอยู่ อืมเงียบ ผ่านไปแล้วสองหลัง
เป็นหนองไง เลือกไปมัน เป็นหลุม
เงียบไป เบ็ดใหม่พอดีตัวนี้
เงียบไหม
เหลาแล้วว่าหั้นเอ้ยเหลาแล้วว่าจั่งใด
อืม
อืม เหยื่อเหลือคือเก่า เบ็ดก็ อ๋อ
ก็บ่แน่นะ
บ่มี บ่มี หรือว่าทางนี้มัน มันติดทาง ครับ อากาศเริ่มหนาวจักหน่อยแล้วครับพี่น้อง หมอก โอ้
อืม
เดี๋ยวไปรอบๆ
โอ้
บ่ครับ หรือว่าตื้นส่ำนี้
โอ้เลิก เลิก
อ๋อ เลิกอยู่แม่นบ่
เลิกอันนี้ฟังมันนี่
อ๋อ
แบบนี้ก็เป็น เป็นเงียบ
กระปูเงียบ เงียบเลยพี่น้อง ตอนนั้นพอมามาอั่น มาลองเบิ่งพอใส่เหยื่อหยัง
โอ้แต่โดนด้านจำบ่ได้เป็นเงี้ยใช่เงี้ยปูบ่ปูก็เขียดเนี่ยครับ
อืม อืมอืมอืม
ที่ก็คือ
อืม
แน่ๆดอกนี่
อืม
ให้หลอนอยู่ เป็นไงที่สี
แต่แต่เถอะเถอะมันมีเห็ดบ่นี่ป่าแบบนี้
สิบ่มี
หน้าเห็ดคนมาหาทางนี้บ่
สิมามาอยู่ล่ะพวกเฮ็ดปวกเฮ็ดหยังมันก็มี
อืม แต่ว่าคันเฮาถ้าเฮาเฮาซะแท้ก็ไปหาทางพุ่นแม่นบ่ทางขาว
ส่วนมาก ทางนี้เขาสิมาส่วนนี้
อันนี้อันนี้ใกล้หมู่บ้านใดพ่อ
ก็ใกล้หมู่บ้านเฮาล่ะใกล้สุดกับบ้านเฮานี่
บ้านเฮาใกล้สุดอ๋อ บ้านอื่นยังถือว่าไกลกว่าอีก ทำงานติ
ที่เป็นศาลาพักล่ะซ้ำ
มันเป็นลักษณะ
แต่ว่า น้ำเพิ่นเลี้ยงอยู่พี่
อืม อ่ะเบิ่งไว้ครับพี่น้อง พอปลาทาง หมู่บ้านจริงๆก็เหลือประมาณส่ำนี้แหละครับ อ๋ออันนี้ก็หม้องเดินเลี้ยงงัว ครับ
หมานมื้อนี้
โอ้แม่ง
อยู่ทบเขียว
เอาของไปนำบ่ล่ะพ่อ
มาอยู่นี่ของ
เอาพายไปนำบ่ พายโลดเนาะ
เดี๋ยวสิพาให้เอาดอก
อ๋อเออเนาะพอจังสะดวกเนาะ
เหีย ไอ้ของเหีย
เพิ่นน่ะเสียงเขาเจ้าอยู่ฝั่งทางนั้นพ่อ มีเสียงคนอยู่
เพิ่นของเพิ่นเฮาเบิ่งของเฮาหั่น
อืม
ลืมของ
อืมของ โอ้แม่งเนี่ย สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มา ยามเบ็ด อยู่ชลประทาน กกม่วง กับอีกชื่อหนึ่งฟังเลยก็พอ
ชลประทานนี่นะครับชลประทานบ้านดอนหัน
เออชลประทานบ้านหันครับ หรือชลประทานกกม่วงครับ อันนี้เป็นคลิปสองนะครับต่อจากคลิปแรก คลิปแรกมายามเอามาล่อมึงแล้วครับเป็นเหยื่อปูย่างเว้นยามย่ามเช้า ครับ อ่า ปรากฏว่า บ่ค่อย กินปานใดครับมื้อนี้เป็นเหยื่อเขียด
เงียบ ทำไมเงียบแต่ว่า
เหยื่อเขียดก็เงียบคือกันครับพี่น้อง อืม นะครับยังอยู่อยู่ ลอยป่องจ้องจ้องจ้องอยู่นั่น อันทางพุ่นเขาเจ้าก็มาใส่กันนี่ครับโอ้เห็นไฟแมบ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 อยู่นั่น อืมเงียบแม่นบ่นี่ก็เงียบ นี่ครับยังเงียบเงียบอยู่ครับพี่น้อง
มีแต่เขียด
เขียดยังลอยอยู่ อ้าวพ่อก็ใส่ตื่นไปบ่
บ่นี่ล่ะปลามันขึ้นมา
อ๋อมันขึ้นมาสูงปานนี้ติ
เมื่อปลากินยามมันขึ้นมาสูงสูง
อ๋อครับ ครับสามหลังผ่านไป เงียบจริงๆพี่น้อง
โอ้นี่เด้อทีนี่
โอ้ ได้รุ่นแล้วพี่น้องได้รุ่นแล้วครับ เอาละ รุ่น เบิ่งกันยาวๆครับ ตัวแรกแหกหมานครับโอ้ปลาคอน้อย
พอหน่อย ไม่เอา
เอาละ น้อยกับแต้มหนึ่งครับ
ใส่ถุงเขียว ดูดมือใช่ไหม
โอเค ครับแต้มแรกมาแล้วครับ ใส่ไปอีก อย่างน้อยๆก็ฮู้ว่ามีปลาอยู่ครับ เออไฟไฟสีเหลืองพอก็โอเคด้วยล่ะนะ ออกออกกล้องมันที่เป็นวงดีคือกัน สีขาวบ่ค่อยเป็นวงปานใด
ไม่ต้องใส่อันไฟอัน
อืม อืมอันใดพ่อเอาเอาเอา
พอหน่อย
เอาละสองแต้มใส่เดียวกัน
เดี๋ยว
ใส่เดียวกันพ่อ โอ้ อย่างน้อยๆก็มีแต้มครับติดติดพ่อติดติดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใจเย็นใจเย็น เออ
พอหน่อย
ครับ ใส่กันมาเอาขึ้นเทิงนะให้มันตกน้ำ โอเคครับ มีแต้มครับนี่มีแต้มสองแต้ม ส่งสีตึงๆพ่อโอ้
บ่ซ้ำกันสิ
ใส่เดียวกันหมดเลย โอ้แสดงว่าคอกเดียวกันเลย อ่าพี่น้อง สามแต้ม ร้อนบ่พ่อ
คือ
เอ้า
ว่าน้อย
<laughs> โอ้กินแบบเงียบๆเอาไปไปปล่อยหน้าก็ได้ มกพอดีตัวนี้
อืม
มกแซ่บ
ตัวน้อยก็เอามันละ
ครับ นานากินปลาแล้วนานี่ บ่แม่นนาเลี้ยงดอกนาหาอยู่หากิน
มันมีสมุนครับแค่
ใช่แล้วเอ้า รุ่นกันจักหน่อยพี่น้องเอ้ยหลุดไปเนาะนี่ หมูคัก มันดึงไปจนหลุดเลยติ
ที่เงียบเลยโอ้ยบอลปลาไหลทีนี้
แม่นบ่ล่ะพ่อว่ามันดึงไปดึงมาจนหลุดเลยติ
น้ำมันทำไมบัน
อืม มีสนมีปลายบ่ ติ่งบ่ ฟันคักๆมันก็หลุดง่ายๆดิ
นี่ตัวนี้ตัวเขียด
โอ้ย
ใช้ผู้ตบ
หลุดแล้ว แม่นบ่พ่อ
น้ำหาอยู่
เอ้า คือวาจั่งซั้น หิวลงลงดิน
สิเป็นปลาไหลมั้ง
ลงดินติพ่อ นี่ใช่ไหม ฮะสนเชือก ไล่น้ำเชือกไป
ปลาไหลแท้
แม่นบ่พ่อคืออยู่
โอ้ย
คันเงียบปานนี้
หลุดแล้ว
รู้แล้ว โอ้เสียดาย แสดงว่ามันดึงมาล็อกกับไม้
ว่ามันหกมันเลย
อืม
เป็นปลาไหล
เข้าทางมันเลย เอาครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้าอีกรอบนึงครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้มายามเบ็ดครับ รอบสองจากเมื่อคืน เหยื่อ เขียดครับ เดี๋ยวทดสอบใส่เหยื่อเขียด
มันเริ่มขึ้น
ฮะ อยู่คือเก่า
ปลาอะไรมันเป็น อ๋อ
เงียบ เหมือนเดิม
ปลาเขาน้อยมากัดดักเขียดตายเนี่ย
มันใส่ด่างได้บ่ล่ะพ่อ
ได้ เป็นเขาใส่อีหลงใส่ดังใส่ดัง
อ๋อ ลงเรือใส่ได้เลย นั่นก็มายามสวยคือกันเว้ย อื้อหือ เขียด อืม มันเกี่ยวเหรอ
ตีขึ้น ปลาน้อย ปลาน้อย มันก็จะไปกินช่วงเก่ามันหั่นนะ ท่าเก่ามันหั่นนะ
อืม
ยามน้ำใหม่มาเนี่ยปลาขึ้นมองนี่ขึ้นดีเลย
อืม
นี่ก็ยังไม่ เนี่ยนี่ก็ยังยังมีคิดรุ่นอยู่หรอกวะ ยังไง
เห็นยามอั่น น้ำใหม่ ปีหน้ามาลองสักซุ่มเบิ่ง ใส่พร้อมสักพร้อม
<coughs> โอ้ยจับจุ่มกับน้ำมาไหมก็ได้เลยเหรอ มันก็ขึ้นได้เหรอ
อืม โอ้ เงียบคือกันเนาะ เหยื่อปูก็เงียบเหยื่อเขียดก็เงียบ หลังเนี่ย
มันช่วงไหนคือ
ตึงอยู่แต่ว่ามัน
ปลาน้อยเด้อ
เอ้าปลาไหลเด้อนั่นพ่อโอ้โห
ปลาไหล ปลาไหลกินเขียด
อืม
อืม
ปลดง่ายบ่ล่ะบัดนี้
เอาเอาเท่านั้นผมกัน เด้อ
อืม
อืม ปลาไหลกินเขียด ทางนั้นก็เป็นที่หมู่ๆเพื่อน
ปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ หืม อันนี้ก็หมู่เพื่อนพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น
มันงู งูคือปลาไหล
งูพ่อ คืองูมากกว่าเพราะมันมีสีเหลืองเหลือง
อืม
อันนั้นมันมีสีแดงแดงงูน่ะ งูป่า
งูอีหลี
เห็นบ่
เออ
<laughs> งูกินเขียด งูหยังล่ะพ่อ
งูป่า
งูป่า ปลดจั่งใดล่ะบัดนี้ อ๋อ เอามันบ่ได้
มันหลุดแล้ว
ติดท้องมันซื่อๆเด้อ
มันกอท้องมัน
ให้เหยียบหัวไว้ก่อนทั้งเทิงนี่ อืม จนมันสิ
ถึกมันถึกมันถึกงู นี่มันกอตัวมันเลย
อืม ไปไปไป งูนี่บ่มีพิษเนาะ
บ่ ไปเลย ไปไป
โอ้ ย งูป่า
ก็นก นกเป็ดลอยแดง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 อยู่ในน้ำ เห็นบ่
อืมแล้ว ไปแล้ว หลังไก่หรือหลังไก่
ดินติ๊ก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 เลยนี่
ติ
นี่
อ๋อ ผมเราเลี้ยวไปไกลๆพุ่น อืม
เออดินทิพย์มือไปแล้ว
งูอีกคือเก่าซะ โอ
โอ้ยตัวป่าเนี่ย้
ย
เฮ้ย
สะออนสะออน เอาไปปล่อยหน้า
ท่านนี่ก็
ไปปล่อยหน้าไปปล่อยหน้า
ท่านนี่ก็มากล้ากินเผ็ด หลังนั้นก็ปลา
อืมอ๋ออันของอันของแท้นั่น
ตัวหน่อย
ของแท้พ่อ
พูดหลังนี้
เดี๋ยวไปส่องเบิ่งถ่า เออจั่งซี้คือแนวเว้ย
หลังที่สามอยู่เนาะ
นี่พี่น้องมาเบิ่ง
ที่มันหลุด
โอ้
ยังบ่
ปลาช่อนย่างอยู่พ่อ
ตัวสำคัญ
ไส้เดียวกันกับเมื่อคืนเป๊ะ มีแต่ไส้เดียวกันเลย
ผมตัวกำลังดื้อ
อืม ตัวใหญ่ไปใส่หมดเลย
โอ้ โอ้ของดีจัง
อ๋อ อ่าพี่น้องสองแต้มเอ้าอันนั้นโค้งแห้งอยู่เด้อพ่อ นี่ครับ ไปเบิ่ง ถา ดูว่าพี่น้อง ครับ โอ้ย หลังนี้หลังพูนอีกหลังหนึ่งพุ่นพุ่นโค้งคือกัน หล่นพอโอ้ยอันนี้ก็บ่อยู่หรอกนี่มีเขียด
บ่ดิ้นเนาะ
เขียดมันอันนั้นเขียดมันลงไปเอง
ปลาดึงละ
ปลาดึง
หึ มันอยู่อยู่ติ
หืมสิสิอยู่ได้จั่งใด
เด้เด้
เอาเอาเอา เขียดอยู่เทิงป่าคืออยู่ล่าง
มันหลุดขึ้นมาเด้
เอา คอกเดียวกันแล้วนี่ ใส่เดียวกันเป๊ะเลย
หน่อย
อืม โอ้นะหลังคุณก็กองคือกันครับ สีคือแนวพอเนาะ เว้นสองสามหลังขั้นหนึ่งไข่ อ่ามันตึงแท้ โอ้นี่หลอนเลยนี่ พี่น้อง มาเบิ่งขาเพิ่นอยู่บ่บุ
ยังบ่
บ่คือพ่อ
อันนี้รู้แทน
หลุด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  อืม ป่งขึ้นเทิงแห้ง ห้อยปลายังมีตัวนี้ อันนี้ก็ อ๋อแสดงมันมากินอยู่พ่อแต่ว่ามันสะบัดเบ็ด
ดึงปลาโอ้ดึงเงี้ย
อืม ดึงเงี้ย
กินแบบคาบตั้งแต่เงี้ยนะ
อืม
ลืมลึงเบ็ด
มันลึงเบ็ดขาบถือเงี้ย
ครับดึงแต่เงี้ยดึงแต่เงี้ยไปกิน แล้วใส่กับสิปลาตัวน้อย
นี่คือตึงๆ
อยู่อยู่ดิกดิกดิกเลย
ได้ละ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ในป่าเลยบอกอยู่ในป่า หลังนั้นคือหมู
เออหมูแห้ง รุ่นพี่น้องรุ่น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 
มันบ่ดินนะ
ถ้าหมูแบบนี้ไปแล้วมั้ง
หมูซื้อหมูบ่ดินเลย
มีห้อยอยู่พอ
มันงูสิ
ปลาไหล
บ่ปานใด
โอ้ใครอยู่พี่น้องปลาไหลนะครับ ตัวใหญ่อยู่พออันนี้หางมันซื้อได้ไง
ตายแล้วมั้ง ตัวใหญ่อยู่
ตี ตายไป
เกี่ยวครับ
เกี่ยวครับไปว่าไร
เออ
โอ้ใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ ตัวเดียวอ้อมอิ่มเหมือนกัน
อืมใจนี่โอเคอยู่ครับ แน่น อ่า เอาครับ สองตัวละปลาไหล
ไหนก็ได้ โอ้มักปลาไหลคือคักเนาะ แม่ชีก็เดี๋ยวมันมักปลาไหลแล้ว
อืม อะไรหันมากินเขียดละ
ปลาไหลนี่ยังกินกินเขียด อันนี้คือฉันขาดกินมาสูงครับ อ่ามาสูง
อืม ส่งกองเดี๋ยวไปซองมึงกัน สายตึงๆพร้อม โอ้แต่ว่าอ้าว อยู่อยู่พออยู่อยู่
เจ้าป่า
ใส่เดียวกันเป๊ะ เอาพี่น้อง ช่อนช่อนน้อยหมด
ดึงแบบประจานบุตรเลยแหละ
ห่วยห่วย เอาหางลงนี่กันเอา
ตัวอ้วนดีเลย
หางลงนี่
โอ้หลุดยากอยู่เบ็ดรุ่นนี้
อืม น้อยอยู่แต่ว่ากำลังใหญ่
ตัวอ้วนดี
อืม
แต่มกปนแสบอยู่
อ๋อ เอ้า เขียดว่าพอเอ้าปลาตัวนี้ โอ้
ตัวหน่อย
ใส่เดียวกันนี่เดียวฮะใส่เดียวกันเป๊ะเลย เอาครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าแต้มน้อยๆ
ปลาหยาเป็นคือดี
อืม เงียบ มีคันโอ้พูนว่าพุ่นน่ะ ดินแทบๆอยู่พุ่นเขียดทึกปลาบุ ปลาน้อยสิพูน ลังไกลๆพุ่น คันเบ็ดก้องจ้องก้องจ้องอยู่หั่น น่าสิเป็นปลาน้อย เพราะมันบ่โค้งมือ นี่หลุดแล้ว อันนี้ก็สิหลุดแล้วมั้งนี่ มันบ่ตึง แต่อันนั้นนั่นเวียงออกเอ้านั่นเด้ๆๆอยู่อยู่พออยู่อยู่ เอ้ามันปลาคือกบ
ว่าปลาคือกบคือดินแบบนั้น
ปลาคือกบกบคือจั่งสิกินกบอ่ะเดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง เบิ่งก่อนแต่ว่าหลังหนึ่งอยู่พุ่นเด้บ่แม่นหลังนี้เด้ที่ผมท่วง เอ้ามันโตอิหยัง
กบเด้
โอ้กบกินกบติครับเบิ่งพี่น้อง
กบตัวนี้
อ้าวแม่นอีหลีกบ กบกินเขียด อ๋อ ห้ามหลุด
อืม
อืมกบกินเหยื่อเขียด มันโดดไปของหันล่ะมองหันมันก็บ่ของเด้
ม่วน
อืม
ตัวใหญ่เติบอยู่เต้น
อ๋อ
หักขาเลยเธอ
นี่ส่ำนี้แหละ
หักบ่วะ
บ่บ่ต้องหักดอกพ่อบ่ต้องหัก ตัว ส่ำนี้แหละกำลังงาม ใหญ่หลายก็แข็งไป
โอ้โห
แน่นเลยดิ
กินอย่างแน่นเลย
โอเค
หัดกบหัดปลาไหลวาดนะ
อื้อหือครบสูตรเลย ทั้งปลาทั้งปลาไหลทั้งกบ นี่นี่นี่
เขียด
เอา <laughs> เขียดตัวนี้ เป็นตัวใหญ่หลายเพิ่นดิ้นเอง มันเพิ่นลบมัน ลบการโจมตีของปลาได้ติ
กบหน่อยเพิ่น
ให้ปลาบืน หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็สรุปว่าเหยื่อ เขียดยังพอมีแต้มอยู่เลยครับเด้อ แต่ว่าเหยื่อปูเฮาเนี่ย เงียบจริงๆครับ เหยื่อเขียดที่มีปลาไหลปลา ช่อนแล้วก็กบ ติดมาตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ โอเคครับพ้อกันใน คลิปหน้าครับ อาจจะหาหมายใหม่ครับมาลองลุยกันต่อเบิ่ง ครับฝากกดติดตามช่องคนบ้านนาครับกด ซับสไครบ์ ไว้ครับ อ่าจึงได้พ้อกันอีกคลิปนึงหาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ